โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นตัวชั้น 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ double click นะครับไปที่แปลนพื้นชั้นที่ 3 นะครับ ก็จากนั้นนะครับเปิดเงานะครับ ใน Worksheet นะครับ 04 แปลน 3 โดยการคลิกขวานะครับ แล้วเลือกเป็น Show as Head Reference นะครับ จากนั้นผม double click ไปที่คำสั่ง slab ผมจะเขียนพื้นที่ลดระดับ 5 เซนก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ก็ทำการแก้ไขนะครับ ในส่วนของความหนาตรงนี้จะเหลือ 0.2 เนาะ เราก็ระดับติดตั้งเป็นลบ 0.05 นะครับ จากนั้นก็ทำการกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะ ใช้เป็นรูปแบบนะครับ หลายเหลี่ยมก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ผมก็ทำการวาดนะครับ ก็คลิกไปตามจุดได้เลยนะครับ ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะครับ จะเป็นรูปแบบนะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมก็เปลี่ยนเครื่องมือได้เลย แล้วก็ทำการวาดนะครับ พยายามเช็คนะครับ แล้วก็เล็งจุดให้ดีนะครับ บางทีตัว cursor หรือว่าตัวpointer ของเราเนี่ย เวลามันขึ้นเครื่องหมายถูก บางทีมันอาจไป snap กับ ลายอื่นอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องเช็คให้ดีเนาะ ก็ระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการขีด ให้เขาครบไปก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ โอเค นะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัว พื้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะเขียนพื้นชิ้นใหญ่นะครับ ก็ต้องเข้าไปแก้ไขขนาดความหนาก่อน ผมทำการดับเบิลคลิกที่คำสั่ง slab นะครับ ทำการแก้ไขความหนานะครับ เป็น 0.25 ระดับติดตั้งนะครับ เป็น 0 จากนั้นทำการกดโอเคนะครับ เลือกรูปแบบนะครับเป็นแบบ หลายเหลี่ยมนะครับอันนี้เลย เราก็ทำการวาดนะครับผมจะวาดจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาสุดตรงนี้นะครับแล้วก็มุมตรงนี้ เราก็ขีด สำหรับมุมตรงนี้นะครับอาจจะต้องเล็งนิดนึงนะครับถ้าเขียนผิดกด backspace นะครับปึ๊บ เราก็มาที่ตำแหน่งนี้ ก็ตำแหน่งนี้ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้ นะครับหลังจากเขียนงานเสร็จนะครับกด ESC ออกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูว่าผมตีประมาณไหน นะครับก็ตีตาม outline ข้างนอกสุดเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับถัดมานะครับผมกด ESC ออก2ทีก่อนการลบจะแนะนำให้ปิดตัวเงานะครับก็จะทำการปิดเงาไปก่อนตรงนี้ปึ๊บ ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นพื้นชิ้นเล็กนะครับเป็นเพราะว่าชิ้นใหญ่ทับอยู่วิธีการนะครับก็คือให้ย้ายชิ้นใหญ่ลงไปนะครับให้เราทำการเลือกชิ้นใหญ่ก่อนนะครับจากนั้นทำการคลิกขวาบนพื้นที่ว่างนะครับเลือก Display Order นะครับเลือกเป็น Send to Back จากนั้นนะครับให้เราทำการจิ้มที่จุดสีดำของผืนชิ้นใหญ่นะครับ แล้วนะครับให้เราเลือกเครื่องมือเป็นเครื่องมือลบ นะครับ กด Space Bar ค้างเอาไว้นะครับคลิกไปบนพื้นที่ที่เราต้องการจะลบ นะครับทำเหมือนเดิมนะครับโดยการจิ้มที่จุดสีดำนะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือลบนะครับกดไปเรื่อยๆเลย จิ้มจุดสีดำให้ขึ้นแถบตรงนี้ก่อนนะเราค่อยกด Space Bar แล้วก็คลิกนะครับ จิ้มจุดสีดำนะครับให้ขึ้นเครื่องแถบเครื่องมือก่อนแล้วก็กด Space Bar นะครับ คือถ้าคลิกแล้วมันไม่ขึ้น กล่องเครื่องมือนะครับให้คลิกซ้ำที่จุดอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับแล้วก็ค่อยวางลงไป คลิกจุดดำกด Space Bar คลิกจุดดำกด Space Bar คลิกจุดดำ กด Space Bar นะครับ ทีนี้กด Escape ออกนะครับแล้วก็ลองกด F3 ดูในหน้า 3D นะครับเราก็จะได้เป็นพื้นออกมานะครับในลักษณะนี้ ทีนี้ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีช่องชาร์ปกับช่องบันไดช่องลิฟต์ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เจาะเพิ่มเติมให้ตัวชิ้นงานดูสมบูรณ์ละกันนะครับ ผมกลับไปที่แปลนพื้นชั้นที่2นะครับ ขอโทษนะครับ ผมขออนุญาตกลับไปที่แปลนพื้นชั้นที่3นะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกนะครับ ตัวไอคอนตัวนี้เพื่อเปิดเงาเนาะนะครับ ก็จะเห็น จุดที่เป็นช่องชาร์ปแล้วก็ช่องบันไดนะครับ ผมทำการเลือกชิ้นใหญ่นะครับ เวลาเลือกพยายามเลือกบริเวณที่มันเป็นพื้นที่โล่งตรงนี้เนาะนะครับ จากนั้นทำการจิ้มที่จุดสีดำนะครับ เลือกเครื่องมือเป็นลบนะครับ แล้วก็ทำการเจาะได้เลย ก่อนการเจาะก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ เวลา ว่าจะได้ว่าสะดวก คลิกที่จุดนะครับ เลือกเครื่องมือตัวนี้ แล้วก็ทำการ อันนี้ผมจะวาดจากมุมนี้นะครับ แล้วก็ทะแยงออกมา ให้สุดประมาณ 17จิ้มนะครับ เลือกเครื่องมือลบนะครับ ก็เจาะไปได้เลย ก็เจาะช่องชาร์ปนะครับ แล้วก็เลือกจุดสีดำนะครับ เจาะช่องชาร์ปไปเรื่อยๆเลย จริงๆเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนของการเจาะในกรณีที่จะเจาะต่อเนื่องจริงๆ ก็จะมีเทคนิค ในการเจาะแบบรวดเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะแนะนำเป็นวิธีเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เจาะไปเลย จิ้มจุดดำนะครับ แล้วก็ทำการคลิกนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงกลางนะครับ ต้องเจาะด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีเหมือนเป็นช่องว่าช่องโล่ง void นะครับ ก็คลิกที่จุดสีดำนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือลบเหมือนเดิม อันนี้ผมก็จะเจาะตรงกลางด้วยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นผมกด ESC ออก 2 ทีนะครับ แล้วลองเปิด F3 ดูนะครับ ก็ ตัวพื้นลักษณะพื้นที่ได้นะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนถัดมานะครับผมก็จะทำการ Copy ตัวเสาผนังแล้วก็บันไดของชั้น 2 มานะครับผมก็จะเลือกไปที่แปลนพื้นชั้นที่2นะครับอันนี้เลย แล้วก็ทำการเลือกเสาทั้งหมดเนาะนะครับก็เลือกคำสั่งคอลัมน์ Ctrl A นะครับ แล้วก็ wall นะครับเลือกคำสั่ง wall Ctrl A แล้วก็บันไดเลือกคำสั่งบันได Ctrl A นะครับ จากนั้นทำการ Copy นะครับก็ทำการคลิกขวาแล้วกด Copy นี้ได้เลยนะครับคำสั่ง Copy แล้วก็เลือกไปที่แปลนพื้นชั้นที่3นะครับทำการคลิกขวาบนพื้นที่ว่างจากนั้นนะครับเลือกเป็น Place นะครับ วางเสร็จปั๊บนะครับเอาเมาส์ออกจากเส้นปะนะครับแล้วก็คลิกข้างนอกเส้นปะ1ที นะครับแล้วก็ทำการกด F3 เช็คดูนะครับ ก็ลักษณะที่ได้นะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโมเดลนะครับเวลาเราขึ้นก็จะเห็นว่าจุดไหนที่มันโดนเจาะแล้วมันมีปัญหานะครับอย่างเช่นบริเวณช่องชาร์ปตรงนี้เนาะนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ปล่อยไปตามลักษณะนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่า การแก้ไขนะครับก็เดี๋ยวจริงๆมันอาจจะจริงๆก็คือแก้ไขได้เลยนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะแก้ไขเลยละกันนะครับพื้นชิ้นนี้เป็นพื้นชั้น3เนาะนะครับผมก็ไปที่แปลนพื้นชั้นที่3ผมทำการปิดนะครับในส่วนของตัวเงานะครับแล้วก็ทำการเลือกไปที่ Arrow หรือกด ESC ออก2ทีให้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับจากนั้นผมทำการคลิกผืนนะครับคลิกผืนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ทำการจิ้มที่จุดสีดำนะครับ แล้วก็คลิกซ้ำอีกทีหนึ่งให้เกิดกล่องเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือเป็นบวกนะครับ แล้วก็ทำการวาดตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้เหมือนกันนะครับจิ้มนะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือเป็นบวกนะครับแล้วก็ครอบ ตรงนี้ปึ๊บเป็นการเติมเนื้อให้เขานะครับจากนั้นกด Escape ออกนะครับแล้ว F3 เช็คอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงบ้างนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เนาะ โอเคนะครับหลังจากที่ได้ในส่วนของตัวชั้นบนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเสานะครับไม่เกินลงมาตัวผนังไม่เกินลงมาเนาะนะครับก็จะได้มาประมาณนี้ ทีนี้นะครับถัดมาผมจะทำการ Copy ของทุกอย่างเลยที่อยู่ในชั้น3นะครับขึ้นไปจนถึงชั้น7เพราะว่าตัวโมเดลนะครับเขาเหมือนกัน วิธีการ Copy ในกรณีที่แปลนเหมือนกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับจะอยู่หน้า 3D ก็ได้หรือจะอยู่หน้าแปลนก็ได้นะครับอันนี้ผมจะละกลับไปที่หน้าแปลนชั้นที่3แล้วกัน ผมขออนุญาตซูมเอานะครับให้เห็นตัวชิ้นงานของเราทั้งหมด จากนั้นนะครับให้เราทำการคลิกขวานะครับที่แปลนพื้นชั้นที่1นะตัวนี้เลย แล้วเลือกเป็นนะครับ edit element ครับ by story นะครับ การ copy นะครับ copy เนี่ยจาก from story คือจากชั้น3นะครับไปที่ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 นะ แล้วก็กดโอเคนะครับ เดี๋ยวเขาจะ copy ขึ้นไปให้เองนะครับ ไปจนถึงชั้น 7 ถ้าเกิดหน้าต่างแจ้งเตือนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้กด continue ไปได้เลยนะครับ แล้วลองดูผลลัพธ์ในหน้า 3D โดยการกด F3 นะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัวชั้นอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวชั้น 8 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นดาดฟ้าก็จะเป็นพื้นปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนเป็นเหมือนเป็นแผ่นพื้นชิ้นใหญ่นะครับ มาปิดก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับในส่วนชั้น 8 แล้วก็ชั้นหลังคาทางด้านบนที่เป็น flat slab นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามต่อนะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบนะครับอยู่ที่ชั้น 7 ประมาณนี้ก่อนละกัน